สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ตอนนี้เราอยู่ที่เค้กบ้านสวนนะคะ ของฝากอันดับหนึ่ง เป็นที่พักจอดรถค่ะ อันเฮามารถตู้ค่ะทุกคน แต่นี่เรามารถตู้รอเพื่อนๆนะคะ รอเพื่อนๆกำลังแวะเติมพลังกันจับจ่ายซื้อของนะคะ แวะเข้าห้องน้ำแวะทานอาหารค่ะกำลังสิเดินทางไปอันสนามบินค่ะพี่น้องไปดอนเมือง เราทริประนองนะคะ เราจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมที่ระนอง แล้วก็มาแวะทานข้าวที่นี่ก่อนค่ะ บ้านสวนแล้วก็เข้าห้องน้ำอันนี้ปลาสลิดฝั่งนี้เปิดเพลง ฝั่งนี้เปิดเพลง เดินในฝั่งนี้ดีกว่า จะพ้นเพลงไหมเนาะจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะคะเอ้ข้างนี้ดูก่อน แต่เขาก็เปิดตลอดอะเนาะนู่นทีมนักศึกษา นักท่องเที่ยวนะคะทีมทัศนศึกษาดูงาน ฝั่งนี้เป็นกาแฟโบราณกาแฟโบราณนะคะลอตเตอรี่ อันนี้เป็นตู้หนีบค่ะทุกคน อันนี้หยอดเหรียญสมัยเด็กหน่อยเคยเฮ็ดอยู่ดินี่5 บาทนี่ตู้คีบ อันคือที่เขาเห็นอยู่ในหนังอะใส่แล้วก็คีบ อันนี้ชมพูขาวมีแต่สวยๆอ๋อ นี่กล่องสุ่ม เป็นกล่องสุ่มค่ะทุกคน บอล ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปต่อก่อนค่ะ